สวัสดีจ้า มาพบกับช่องครัวบ้านนอกกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะพามากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่ใส่ลูกชิ้นจ้ะ ทำกินเองจ้ะวันนี้ มาพร้อมผักสดอีกหนึ่งถาดจ้ะ มีอะไรหลายๆอย่างเลยจ้า มาพบกับสาวสุพรรณคนเสียงเหนืออีกเช่นเคยจ้าจ้าก่อนกินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆเลยนะจ๊ะที่คอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบพระคุณจ้า เป็นมะระ ร้อนๆเลยจ้ะชิมน้ำก่อน แซ่บหลายแซ่บหลาย ผัก นี่เป็นมะละกอจ้ะ นี่เป็นผักกาดดอง นี่เป็นถั่วงอกจ้ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บายจ้า สวัสดีจ้า